คราวนี้ลงมาดูอาการไม่พึงประสงค์หลังการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ที่เรียกกันว่าโควิดอาร์มกันบ้างว่าคืออะไรนะคะเพจกองระบาดวิทยากรมควบคุมโรคได้มีการโพสต์ข้อความระบุอาการโควิดอาร์มซึ่งเป็นลักษณะอาการไม่พึงประสงค์ภายหลังจากที่ได้รับวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า หรือวัคซีนต้านโควิด สิบเก้า ผู้ป่วยจะมีอาการบวมแดงและเจ็บบริเวณที่ฉีดวัคซีนหรือใกล้เคียงค่ะ อาจจะมีอาการคันร่วมด้วย บางรายก็อาจจะมีอาการแสดงอื่นๆร่วมด้วย เช่น ไข้ ปวดกล้ามเนื้อ ปวดศีรษะเป็นต้น โดยมักจะเกิดอาการภายใน เจ็ด วันหลังจากที่รับวัคซีน แต่ส่วนใหญ่ก็หายได้เองค่ะ ทั้งนี้มีการรายงานโควิดอาร์มหลังจากได้รับวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ชนิด เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ประมาณร้อยละ หนึ่งจุดหนึ่ง ส่วนมากจะพบในเพศหญิง และภายหลังได้รับวัคซีนเข็มที่หนึ่ง นอกจากวัคซีนชนิด เอ็ม อาร์ เอ็น เอ แล้วก็ยังพบรายงานการเกิดโควิดอาร์มภายหลังการฉีดวัคซีนชนิดอื่นๆด้วย เช่น แอสตราเซเนกา ผู้ป่วยส่วนใหญ่สามารถหายได้เองภายในระยะเวลาหนึ่งสัปดาห์ แต่อาจใช้การประคบเย็นเพื่อบรรเทาอาการ ในผู้ที่มีอาการบวมแดงหรือคันมากสามารถใช้ยาทากลุ่มสเตียรอยด์หรือยากินแก้แพ้ได้ ในผู้ที่เกิดโควิดอาร์มสามารถรับวัคซีนชนิดเดิมในเข็มถัดไปได้ ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนชนิดของวัคซีน แต่อย่างไรก็ตาม อาจจะเกิดอาการซ้ำได้หลังได้รับวัคซีนชนิดเดิมค่ะ
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ